ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่ทำกับกับการทำเป็นผู้จัด ทำเนาะเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ก็ เรื่องนี้ต้องบอกว่าหนักหนาเหมือนกันนะคือหมายถึงว่านักแสดงอ่ะหนักหนามากจริงๆเหมือนที่เขาพูดจริงๆเล่นแล้วจะเป็นไบโพล่าเพราะมันเครียดมันคือเหมือนที่บอกอ่ะมันไม่ใช่ละครบู๊ก็จริงแต่มันเป็นการบู๊ทางอารมณ์อ่ะมันเชือดเฉือนมันต้องแบบ มันต้องสวนกันไปสวนกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้ทุกอย่างคือสายตาความคิดอะไรเงี้ยเล่นดูยังจะเป็นไมเกรนเลยคือ
เราเป็นผู้จัดเองเรา ก็จะเราจะคล่องด้วย
คือคือตั้งแต่เห็นบทแล้วอะคือมันเชื่อดเฉือนแล้วเราก็รู้ว่ามันเล่นไม่ง่ายรวมถึงเวลาต้องยอมรับว่าเวลาเล่นจริงๆอะค่ะในหนึ่งในหนึ่งคัทเนี่ยมันมีหลายกล้องนะเขาก็ต้องเล่นซ้ำๆอะในแบบในในสภาวะเดิมๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรอต้องเปลี่ยนแล้วก็เล่นซ้ำอีกอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องที่หนักหนาสำหรับนักแสดงพอสมควรแต่ต้องบอกว่า ต้องขอบพระคุณทั้งทีมงานผู้กำกับและก็นักแสดงที่ทำงานกันอย่างเต็มที่จริงๆเพื่อให้ได้ภาพที่สวย
แสดงว่า
มุมที่สวยแล้วก็ได้อารมณ์ที่ครบถ้วนเต็มที่
แสดงว่าในกองเล่นเสร็จปุ๊บต้องแจกยาคลายเครียด
ยาคลายเครียดก็คือบูมบูมเป็นยาคลายเครียดของทุกคนนะคะบูมก็ดูเป็นสาย
เหรอคะ
entertain
อ่า
เล่นมุกที่ขำบ้างไม่ขำบ้างอะไรเงี้ยก็ได้ได้พระเอกเนี่ยค่ะเป็นเป็นยาคลายเครียดของคนอื่น
ดู
เป็นเรื่องที่แบบดราม่าหนักสุดใน
ค่ะ เออจริงๆแล้วเรื่องอื่นของนี้มันก็จะมีความดราม่าแต่มันจะเป็นสืบสวนสอบสวนมีบู๊บ้างมีอะไรบ้างนะคะแต่เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของอารมณ์จริงๆมันเป็นเรื่องของ ความดราม่าแล้วมันเป็นเรื่องของความ กลมของคนจริงๆที่มีมิติว่าคนเราเนี่ยมันเป็นเรื่องการเล่นกับอารมณ์ของคนซึ่งคนเรามันก็มีรักโลภโกรธทุกคนแหละแต่แต่ละคนก็จะมีเหตุผลของตัวเองซึ่งอันเนี้ยเราก็พยายามทำให้มันเป็นมิติของคนจริงๆมากที่สุดและบางอย่างเนี่ย สิ่งที่ได้อะค่ะมันก็จะเป็นบางคนก็ถามว่าแล้วดูละครเรื่องนี้แล้วอะดูผู้หญิงตบกันอะแล้วจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วจะได้ได้ได้ข้อคิดอะไรไหม ก็จะบอกว่าให้ดูว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะบางอย่างบางครั้งคนที่เราไว้ใจที่สุดก็อาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดหรือเหตุผลของเราที่เราคิดว่าดีที่สุดมันก็อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่ดีที่สุดจริงๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งอ่ะมันเหมือนดูละครแล้วก็สะท้อนดูมุมมองของเราว่า บางทีเราอาจจะต้องใจกว้างเพื่อที่จะได้เห็นมุมอื่นๆได้เห็นเหตุและผลของคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ไม่ใช่เอาตัวเราตัดสินทุกอย่างทุกคนเพราะบางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดก็ได้
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นวายเป็น ไม่ได้ยุไม่ใช่ยูริใช่ไหม
ไม่ใช่ยูริค่ะไม่ใช่ยูริเป็นความรักในรูปแบบนี้เป็นความรักความชิงชิงความแค้นความเป็นหลายอารมณ์ของมิติตัวละครสองคนนี้ที่เขาเป็นตัวหลักของเรื่องนะคะ เมื่อกี้มีเมฆเมฆมีแอบแซวว่าจริงๆแล้วคือสองคนนี้ได้กันแล้วก็ราเมศกับเมฆได้กันในเรื่องอะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่ใช่เขาก็เล่นมุกกันนะคะแต่จริงๆก็คือมันเป็นมิติของตัวละครสองตัวนี้ที่เป็นหลัก แต่ก็บอกเลยว่าตัวอื่นๆนะคะที่อยู่ในละคร พลาดไม่ได้สักตัวละครเลยค่ะ
ในในฐานะผู้จัดการทำละครในยุคนี้มันยากและท้าทายขึ้นยังไงบ้างคะ
เออจริงๆมันไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้วนะคะเราทำงานเนี่ยเป็นเรื่องของการทำให้ถูกใจคนคนหมู่มากซึ่งต่างคนต่างก็ร้อยพ่อพันแม่มีรสนิยมไม่เหมือนกันมีสิ่งที่ชอบไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำได้แค่ทำดีที่สุดนะคะทำดีที่สุดตามโจทย์ที่เราได้รับนะคะอย่างโจทย์ของเรื่องนี้ก็คือตัวเรื่องตัวบทนะคะตัวตัวบทประพันธ์แล้วก็จนพัฒนามาเป็นบทละครซึ่งซึ่งมันก็คือเราจะถ่ายทอดยังไงให้มันโดนใจกับคนที่ดูมากที่สุดแล้วก็สะท้อนอะไรได้มากที่สุดอันนั้นแหละก็คือสิ่งที่เราทำทำได้ดีในในมุมที่เราต้องการ เอ่อแต่ถามว่าในยุคนี้มันต่างจากยุคอื่นๆยังไงนะคะอีฟว่ามันเป็น เรื่องของความท้าทายของเอ่อช่องทางมากกว่าที่มันที่ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นตลาดของทางเลือกของผู้บริโภคที่เขามีทางเลือกมากเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งเป็นข้อดีนะคือเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้ชมแต่มันก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยในฐานะคนทำงานเนี่ยจะสามารถทำงานที่โดนใจคนดูได้มากแค่ไหนซึ่งเราก็ต้องพยายามขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งค่ะเพื่อให้ให้ถูกใจกับ ผู้ชม
เรื่องนี้นี่ถือว่าทิ้งช่วงมานานไหมจากเรื่องก่อน
ก็ไม่นานมากค่ะแต่ว่าใช้เวลาการทำคือละครนี้ค่อนข้างจะใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างนานส่วนใหญ่ เพราะว่ามีการปั้นเยอะอะไรเงี้ยถ่ายเยอะถ่ายนาน
ต้นปี ปีถูกไหม
จริงๆต้นปีนี้คือเราเรา เกือบจะเสร็จเพราะว่าเราบวงสรวงทีหลังด้วยนะเรื่องนี้จริงๆก็คือเราถ่ายมาบ้างแล้วเราก็บวงสรวง ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่จะเห็นได้ก็คือว่าเราทำงานค่อนข้างใช้เวลา แต่ก็แล้วเราก็หวังจริงๆว่าสิ่งที่เราทุ่มเททั้งเวลาทั้ง แรงกายแรงใจของทุกคนเนี่ยจะทำแล้วออกมาถูกใจผู้ชม
มันมีความกดดันสูงกับการแข่งขัน ละครในการทำออกมาในตอนนี้ว่าอาจจะยากขึ้นกว่ายุคก่อน
เหมือนที่บอกมันเป็นทางเลือกของผู้ชมที่มีเยอะมากนะคะ ซึ่งถามว่า มัน มันมีการแข่งขันมันก็แข่งขันเหมือนเดิมแหละเพราะคือทุกคนก็ต้องอยากทำงานที่ดีที่สุดอะทุกคนก็ทำเต็มที่มากที่สุดถามว่าจะโดนใจตรงไหนจะโดนใจแค่ไหนอะไรเงี้ยหรือว่าจะทำยังไงเอาขั้นแรกเลยจะทำยังไงให้ผู้ชมเปิดดูของเราก่อนอะไรอย่างนี้ดีกว่าหรือจะทำยังไงให้เป็นกระแสที่ ผู้ชมพูดกันปากต่อปากว่าอุ๊ยดีจังเลยอยากเปิดดูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าสิ่งนั้นมากกว่าที่ที่มัน challenge สำหรับเรามากขึ้นเพราะว่าผู้ชมมีทางเลือกมากขึ้น
อย่างมาตรการของช่องตอนนี้เข้มมากขึ้นไหมคะเพราะว่าอย่างช่วงนี้ก็มีแบบลดงบลดอะไร
งบประมา การ
ในในเรื่องของธุรกิจที่พูดอย่างนี้กันแยกกันนะงานศิลปะกับธุรกิจคือซึ่งจริงๆมันก็คือสิ่งเดียวกันเพราะมันเป็นมันเป็นธุรกิจชนิดหนึ่งนะคะเราก็ต้องใจเขาใจเราอะคือถ้าเราอยู่อยู่ทำได้ตามโจทย์อยู่ไปด้วยกันได้เราก็รอดกันหมดอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้น มันมันยากขึ้นก็จริงในเรื่องนี้แต่ถามว่าเราจะลดคุณภาพได้ไหมเราลดคุณภาพไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีที่มันแมทกันในเรื่องของ เนื้อเรื่องในเรื่องของรูปแบบในเรื่องของการนำเสนอในเรื่องของเทคนิคซึ่งปัจจุบันอ่ะมันก็มีเทคนิคมากมายที่เข้ามาช่วยได้ ก็อาจจะเป็นสิ่งเหล่านั้นที่ที่ยังทำให้เรายังมีแรง แรงผลักที่เรายังไม่ยอมแพ้กันเนี่ยเรายังทำงานกันได้อยู่
ก็ยังอยู่กับ ก็ยังสามารถ ที่จะไปต่อได้
เราต้องสู้อะค่ะคือมันก็มีหลายๆอย่างซึ่งเหมือนที่พูดว่าใจเขาใจเราทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องธุรกิจมันเวลาเราทำงานเนี่ย ในฐานะคนลงทุนเราก็มีมีคนลงทุนมาก่อนเราเราก็ลองลงทุนต่อไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาซึ่งในยุคนี้อีว่าไม่ใช่แค่ธุรกิจ บันเทิงอีเชื่อว่าเกือบทุกธุรกิจก็เป็นเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นเป็นทางเลือกของผู้บริโภคที่มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ คือ อีพูดได้อย่างหนึ่งว่าเราอาจจะหวังรวยปี๊ดป๊าดอะไรเงี้ยไม่ได้ซึ่ง มันมันอาจจะมียุคสมัยที่โอ้โหมันเฟื่องฟู ได้ทำเรื่องนึงก็สบายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุคนี้มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่งานก็คืองานค่ะแล้วก็การทำงานก็ยังต้องใช้ความสามารถยังต้องใช้ความตั้งใจยังต้องใช้ความรักความเอาใจใส่เหมือนเดิมเราก็ยังต้องทำงานกันแบบนั้นเหมือนเดิม
มาตรการยังไงที่จะทำ
เอ่อตอนนี้อีว่าเป็นเรื่องของแนวทางมากกว่าถ้าถามถามของช่องช่องเจ็ดนะของช่องอื่นไม่ทราบเลยแต่ว่าของช่องเจ็ดเนี่ยเราก็ยังเป็นเรื่องของการรอนโยบายอีคิดว่าผู้ใหญ่ก็ต้อง ใช้เวลาเพื่อเพราะว่าเวลานโยบายอะไรมันออกมามันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้พี่ก็เข้าใจว่าทุกคนก็ต้องใช้เวลาเพื่อให้มันชัดเจนนะคะแล้วก็ถึงจะมีอะไรมาให้เห็นชัดเจนมากขึ้น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เลย